ค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ นี่คือดวงของคุณนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานในใจนึกถึงเทพองค์พระลักษณ์ประจำตัวเอง เจ้าที่เจ้าทาง พระพ่อพิฆเนศ พระแม่อุมาและพระแม่ธรณีนะคะ แล้วก็อธิษฐานในใจว่าคุณจะเลือกไพ่ใบที่ 1 ใบที่ 2 หรือใบที่ 3 นะคะ ไพ่ที่คุณเลือกเนี้ยจะเป็นดวงของคุณ พี่หมอก็ไม่รู้หรอกว่าไพ่จะออกอะไรนะคะ เนาะ ฉะนั้นมาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าไพ่ที่คุณเลือกนะคะ จะเป็นยังไงบ้างดวงของคุณในวันนี้นะ ขึ้นไพ่นี่ Eight of the Wands แปลว่าวันนี้หน้าที่การงานของคุณดีมีข่าวดีเข้ามา เราคอยงานสมัครสัมภาษณ์งานไว้ผ่าน จะเรียกตัวจะได้เริ่มงานเร็วๆนี้ไม่เกิน 7 วัน 3 วันนี้ คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวเรื่องการงานแน่นอน งานช่วงนี้ค้าขายทำอะไรมันปังมันยอดมันเข้าแบบรัวๆ วางแผนทำธุรกิจอะไรตัดสินใจได้เลยเป็นโอกาสที่ดีในวันนี้เริ่มได้เลยนะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถ้าคุณจะตัดสินใจนะคะไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องหน้าที่การงานถือว่าเด่นแล้วก็ดีแล้วมันก็ปังแล้วมันก็ดีต่อใจมากๆนะคะค่ะต่อไปเป็นไพ่ใบที่2นะคะไพ่ใบที่2ขึ้นไพ่ Queen of the Wands ก็แปลว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องระวังปัญหาคนรอบๆตัวคุณที่เป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็อาจจะเป็นแม่พี่สาวแฟนนะโดยเฉพาะผู้ชายที่มีภรรยาช่วงนี้ระวังมีปัญหาทะเลาะกับแฟนภรรยานะโดยเฉพาะผู้ชายเน้นนะก็จะมีปัญหาพวกนี้เข้ามาทำให้อึดอัดใจช่วงนี้ก็ต้องแบบใจเย็นนิดนึงไม่ว่าจะโดนแม่โดนแฟนกดดันแค่ไหนคุณต้องอดทนถ้าคุณอดทนเนี่ยความอดทนอดกลั้นของคุณจะนำพาให้มันผ่านไปได้แต่ถ้าคุณใจร้อนเดี๋ยวแตกหักทันทีและเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นประคับประคองไปและมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะทุกคนก็ต้องใจเย็นอย่าไปใจร้อนอย่าไปวู่วามไม่ว่าจะเรื่องอะไรแม่น้องสาวแฟนคนรักก็ต้องระมัดระวังค่อยเป็นค่อยไปประคับประคองหัวใจตัวเองแล้วก็ต้อง ประคับประคองความรู้สึกคนอื่นด้วยนะคะค่ะตอนนี้มาดูใบที่3นะคะใบที่3ขึ้นไพ่ Six of the Wands 6ไม้เท้าแปลว่าช่วงนี้หน้าที่การงานของคุณเด่นมีการเดินทางวางแผนอยากเดินทางเร็วๆนี้คุณจะได้เดินทางอย่างที่ตั้งใจอาจจะไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวเพราะมันขึ้นไพ่ยานพาหนะนะพักผ่อนท่องเที่ยวการงานของคุณก็อาจจะมีการเดินทางออกนอกพื้นที่ออกนอกสถานที่แต่เป็นการเดินทางหรือออกไปข้างนอกถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณได้ไปเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆไปเจออะไรใหม่ๆที่ดีสำหรับคุณเนาะถ้าเรื่องงานเนี่ยถ้าออกนอกสถานที่มันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีงานอะไรใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้ทำแล้วทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันไม่น่าเบื่อ นะสำหรับไพ่ใบนี้ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ถ้าอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแนะนำให้เป็นเลขทะเบียนรถจะดีมากเพราะมันมีไพ่ยานพาหนะเข้ามานะคะเนาะแล้วก็สำหรับไพ่ใบนี้ก็ดีเลยทีเดียวนะคะพี่หมอก็ขอจบไพ่ไว้3ใบเพียงเท่านี้เนาะนะคะสำหรับนะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะพี่หมอก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะทุกคนเนาะสวัสดีค่ะ